ครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ยังเป็นช่วงของพระกิ่งนะครับผม ซึ่งก็เป็นพระกริ่งปวเรศนะครับผม เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ก็เป็นพระจากบรรพบุรุษนะครับที่ท่านสะสมไว้ให้ลูกให้หลานนะครับผมครับเราก็มาดูกันครับว่า สำหรับพระกิ่ง องค์นี้พิมพ์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ครับกล้องอาจจะไม่ โฟกัสชัดเท่าที่ควรนะครับผมยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ก็มีชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็คงไม่ว่ากันนะครับผม ครับพระกิ่งองค์นี้สวยงามมากๆนะครับผม ซึ่งก็เป็นพิมพ์ทรงที่แปลกนะครับผม จะเป็นห่มคุมด้วยนะครับ และมีลวดลายด้วยนะครับผม ดูพุทธศิลป์ศิลปะ งดงามมากๆนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าสร้างยุคไหนนะครับผม แต่ก็สวยงดงามนะครับ ก็น่าจะเป็น 2,300 กว่าๆเนี่ยครับผมหรือว่า 2,400 กว่าๆเนี่ยแหละครับผม อาจจะ 23 ปลายๆ 24 ต้นๆนะครับผมที่สร้างนะครับผม ก็สมัยนั้นนะครับร.4 ร.5 นั่นแหละครับผม ผมก็ไม่รู้ข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าคุณปู่และคุณพ่อสะสมไว้ท่านก็ไม่ได้ มีข้อมูลไว้ให้นะครับผมคือท่านสะสมไว้ก็ พอท่านเสียชีวิตไป ก็ไปค้นดูว่าที่ท่านสะสมไว้มีพระอะไรบ้างนะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะไม่ชัดเจน ที่จะเล่าให้ฟังนะครับผมเผื่อพูด ผิดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสวยงดงามมากแค่ไหนครับ ยังไงก็เอาพระบรรยายแทนนะครับผม ในการเล่าประวัตินะครับผม ก็สวยงดงามครับ ดูลวดลายนะครับผมสวยครับ แต่กล้องผมอาจจะ โฟกัสไม่ ดีเท่าไหร่ก็คงไม่ว่ากันนะครับผม นี่ถ้าได้กล้อง ซูม ส่องนะครับเพลินไปเลยนะครับผม ครับนี่จะเป็นปวเรศนะครับผม ที่ท่านมีด้านหลังไว้ให้นะครับ เป็นปวเรศร5นะครับผม ครับสวยครับสวยงดงามครับ ก็มีคอร์ดมีโค้ด อันนี้ด้วยครับผม เม็ดงานะครับผม สวยครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ซึ่งพิมพ์นี้ก็หาชมได้ยากนะครับผม ไม่ค่อย เห็นคนเอามาทำเป็นคลิปลง YouTube ให้ดูนะครับผม นี่ครับชัดเจนมากๆนะครับ ดูเม็ด อันนี้ท่านนะครับ คมชัดทุกเม็ดนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพระเนื้ออะไรนะครับผม แต่ถ้าผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยนะครับผมจะได้ถือว่าเป็นการศึกษา พระร่วมกันนะครับผม นี่ครับใต้ฐานท่านนะครับผม ถ้าได้ส่องพระนี่ลืมไปเลยนะครับผมลืมกินข้าวกินปลาเลยนะครับผม ถึงเวลานอนก็ลืมเวลานอนเลยนะครับผม พอได้ดูก็พุทธศิลป์ศิลปะนะครับผม พระแต่ละองค์นะครับก็ถือว่า สุดยอดนะครับผม ที่ช่างแต่ละช่างทำแบบออกมานะครับผมถือว่างดงามยิ่งนะครับ นี่ครับสวยครับ โอ้ครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับผม อาจเป็นภาพเบลอไปเลยนะครับผม ยังไงเผื่อทำให้ลายตาตาลายก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สวยครับสวยครับ พิมพ์ทรงนี้ก็สวยนะครับผม ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างมากๆนะครับผม สำหรับใครที่กดไลค์กดติดตามกดถูกใจก็ขอให้ถูกรางวัลที่1นะครับผม แต่ถ้าใครไม่กดก็ไม่ต้องถูกครับ <laughs> ครับผม รู้สึกว่าจะใจดำแล้วเนาะครับ ยังไงก็กด ถูกใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ถูกรางวัลที่1ด้วยกันนะครับผม ครับท้ายนี้ก็ให้พระคุณเจ้านะครับปกปักรักษาทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆนะครับ อยู่ดีมีแห้งครับผมร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ